ค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูแก้วจะมาสอนเรื่อง ความสัมพันธ์ของจำนวน หนึ่งถึงสิบ และศูนย์ในรูปแบบส่วนรวมส่วนย่อยนะคะที่เราเคยเรียนไปแล้ว เพื่อมาสัมพันธ์กับการบวกเลข สองจำนวนไม่เกินสิบนะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะบนโต๊ะครูมีสื่ออุปกรณ์อะไรบ้างคะ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆมีช้อน มีแปรงสีฟัน มีดินสอ มียางลบและดอกบัวนะคะค่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเลยค่ะพร้อมกันกับครูนะคะว่าช้อนมีทั้งหมดกี่คันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเก่งมากค่ะนักเรียนนับช้อนได้ทั้งหมดสิบคันนะคะ เด็กๆว่าแถบจำนวนหนึ่งถึงสิบ สามแถบนะคะที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะนี่คือแถบที่หนึ่งแถบที่สองแถบที่สามค่ะ นักเรียนก็ระบายสีตั้งแต่เลขหนึ่งมาจนถึงเลขสิบนะคะคือของทั้งหมดนะคะ ครูแก้วมีช้อนทั้งหมดสิบคันนะคะครูแก้วแบ่งให้น้องบูมหนึ่งคันนะคะ แล้วก็ไประบายสีที่ เลขหนึ่งหนึ่งช่องเด็กๆสังเกตไหมคะความยาวของแถบจำนวนเลขหนึ่งสั้นกว่าความยาวของทั้งหมดนะคะต่อไป ครูแก้วแบ่งช้อนให้น้องแบมแบมอีกเก้าคันนะคะ เด็กๆก็ระบายสีตั้งแต่เลขหนึ่งมาจนถึงเลขเก้าค่ะเด็กๆสังเกตนะคะความยาวของแถบจำนวนเลขเก้า ยาวกว่าเลขหนึ่งฉะนั้นเลขเก้าจึงมีค่ามากกว่าเลขหนึ่งนะคะนะคะเด็กๆเราจะนำความสัมพันธ์ของแถบจำนวนมาสัมพันธ์กับส่วนรวมส่วนย่อยหนึ่งส่วนย่อยสองนะคะ ส่วนรวมครูแก้วมีช้อนอยู่สิบคันแบ่งให้น้องบูมหนึ่งคัน ที่เหลือเก้าคันครูแก้วก็แบ่งให้แบมแบม หนึ่งกับเก้าเป็นสิบ หนึ่งกับเก้าเป็นสิบ หรือ เก้ากับหนึ่งเป็นสิบอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆเก้ากับหนึ่งเป็นสิบนะคะเด็กๆครูมีดอกบัวทั้งหมดกี่ดอกคะเรามานับพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบดอกค่ะดอกบัวมีทั้งหมดสิบดอกนะคะเด็กๆคุณครูจะแบ่งให้น้องโชคสองดอก ที่เหลือแปดดอกครูแบ่งให้น้องสงกรานต์แปดดอกนะคะ ดอกบัวมีสองดอก เด็กๆก็ระบายสีไปสองช่อง เด็กๆสังเกตนะคะ แถบจำนวนสอง สั้นกว่าแถบจำนวนสิบ ฉะนั้น สองจึงมีค่าน้อยกว่าสิบ แล้วก็ดอกบัวอีกแปดดอก เด็กๆก็ระบายสีไปแปดช่อง เด็กๆสังเกตนะคะ แถบจำนวนแปดน้อยกว่าแถบจำนวนสิบ ฉะนั้นแปด มีค่าน้อยกว่าสิบ เราจะนำความสัมพันธ์ของแถบจำนวนมาสัมพันธ์กับส่วนรวม ส่วนย่อยหนึ่ง ส่วนย่อยสองนะคะเด็กๆ ส่วนรวมครูแก้วมีดอกบัวสิบดอกนะคะ แบ่งให้น้องโชคสองดอก แปดดอกที่เหลือแบ่งให้น้องสงกรานต์ สองกับแปดเป็นสิบ อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ สองกับแปดเป็นสิบ เด็กสลับที่เป็นแปดกับสองเป็นสิบ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แปดกับสองเป็นสิบ เด็กๆ คุณครูมีแปรงสีฟันอยู่แปดอันนะคะ ครูแบ่งให้น้องเฟสสามอันนะคะ เหลือแปรงสีฟันอยู่ห้าอัน ครูแบ่งให้น้องเฟอร์รี่ห้าอันนะคะ แล้วเด็กๆก็มาระบายสีที่แถบจำนวนนะคะ ของทั้งหมดมีอยู่แปด เด็กๆก็ระบายสีมาถึงแปด แบ่งให้น้องเฟสสาม เด็กๆก็ระบายสีมาถึงเลขสาม แบ่งให้น้องเฟอร์รี่ห้า เด็กๆก็ระบายสีมาถึงเลขห้า เด็กๆสังเกตนะคะ ของทั้งหมดแปดยาวกว่าสาม ยาวกว่าห้า สาม แถบจำนวนสั้นกว่าห้า สามจึงมีค่าน้อยกว่าห้า ห้า แถบจำนวนยาวกว่าสาม ห้า จึงมีค่ามากกว่าสามนะคะ ทั้งหมดมีอยู่แปด แบ่งให้น้องเฟสสาม เหลือห้า แบ่งให้น้องเฟอร์รี่ สามกับห้าเป็นแปด สามกับห้าเป็นแปด หรือ ห้ากับสามเป็นแปด อีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือ ห้ากับสามเป็นแปด ไปนะคะเด็กๆบนโต๊ะครูมีดินสอทั้งหมดห้าแท่งนะคะ คุณครูแบ่งให้น้องฮวงสองแท่ง แบ่งให้น้องดีมสามแท่ง ของทั้งหมดของคุณครูมีห้า เด็กต้องระบายสีทั้งหมด ห้าช่องนะคะ และแบ่งให้น้องฮวงสองแท่ง เด็กๆต้องระบายสีกี่ช่องคะ สองช่องค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ แบ่งให้น้องสุกิจ สามแท่ง เด็กๆต้องระบายสีกี่ช่องคะ เยี่ยมมากเลยค่ะสามช่อง เด็กๆสังเกตนะคะ ความยาวของสองสั้นกว่าความยาวของห้าซึ่งเป็นของทั้งหมดนะคะสองจึงมีค่าน้อยกว่าห้า และความยาวของสามสั้นกว่าความยาวของห้า สามจึงมีค่าน้อยกว่าห้าค่ะนะคะเรานำความสัมพันธ์ของแถบจำนวนมาสัมพันธ์กับส่วนรวมส่วนย่อยหนึ่งส่วนย่อยสองนะคะเด็กๆคุณครูมีดินสอทั้งหมดห้าแท่งคุณครูแบ่งให้น้องฮวงสองแท่ง แบ่งให้น้อง ดีมสามแท่ง สองกับสามเป็นห้า พูดพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สองกับสามเป็นห้าหรือสลับที่สามกับสองเป็นห้า อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆสามกับสองเป็นห้า คุณครูมียางลบทั้งหมดหกก้อนนะคะคุณครูแบ่งให้น้องออมสินสามก้อนค่ะ ตอนนี้เหลือยางลบอีกสามก้อนคุณครูแบ่งให้น้องมิ้วสามก้อนค่ะเด็กๆก็มาระบายสีของทั้งหมดจำนวนหกช่องนะคะ แบ่งให้น้องออมสิน ทั้งหมดสามก้อนนะคะฉะนั้น เหลืออีกสามก้อนคุณครูก็มาแบ่งให้น้องมิวนะคะเด็กๆก็ระบายสีแถบจำนวนมาถึงเลขสามตอนนี้เด็กๆสังเกตไหมคะว่า แถบจำนวนสามกับแถบจำนวนสามความยาวเท่ากัน แต่แถบจำนวนสามความยาวน้อยกว่าเลขหก ฉะนั้นสามมีค่าน้อยกว่าหก หกมีค่ามากกว่าสาม ยังลบทั้งหมดหกก้อนนะคะแบ่งให้น้องออมสินสามก้อน แบ่งให้น้องมิ้วสามก้อน สามกับสามเป็นหก สามกับสามเป็นหก เด็กๆสังเกตนะคะสามกับสาม ตัวเลขเหมือนกันสลับที่ก็มีค่าเท่ากันค่ะขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายอย่าลืมทำการบ้านที่ครูส่งไปให้ในไลน์นะคะ